ถ้า อย่างเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องการใช้ยาฆ่าแมลง
ค่ะ
กับสารเร่งโตนะครับ
ค่ะ
สารเร่งโตคืออะไรคือสารที่เขาเอาไว้ให้พืช ทานแล้วก็มันอาจจะเป็นเคมีก็ได้ครับคือด้วยกระบวนการการเร่งให้มันโตเนี่ยบางทีมัน
ค่ะ
มันไม่โตด้วยตัวเอง คือมาจากยาเร่งนะครับ
ค่ะ
รสชาติมันก็จะออกแบบจืดๆเหมือนกับเหมือนเราเคี้ยวฟองน้ำหรืออะไรสักอย่างที่ที่มันไม่ได้รสชาติ
อืม อือๆ อืม
นะครับ แต่ถ้าอย่างเป็นผักที่ที่โตด้วยระบบ ของมันเองหรือว่ามีการให้หมอกช่วย แล้วไม่ได้ใช้สารเร่งตัวครับ
อืม
ครับ ก็คือถ้าเราทานเข้าไปเนี่ย รสชาติมันจะกรุบกรุบรสชาติจะออกมัน
อืม
ครับความรู้สึกจะกรุบกรุบมันจะเนื้อมันจะแน่น
อืม
นะครับ อย่างของเราเนี่ยลูกค้าเขาจะเข้าใจ เวลาเขาทานเขาจะรู้ว่ามันแตกต่าง
อืม อืม
ครับเพราะว่าเราหนึ่งไม่ใช้สารเร่งโตไม่ใช้ยาฆ่าแมลง
อืม
นะครับ แล้วอย่างอย่างที่เราเห็นอยู่เนี้ยก็เป็นผักอ่อนดังนั้นไม่
อืม
ไม่มีผักแก่เพราะโตแก่ไม่ทัน
อืม
ครับแก่ไม่ทันหนึ่งลูกค้ามารับเองครับสองก็คือเราออกวางแผงที่ตลาดเอง
อืม อืม
ครับแผงก็มีเข้าบ้างหยุดบ้างตามจำนวนผักเพราะว่าผักน้อย
<chuckles>
แต่ตัวครับ
ค่ะ อันนี้นะคะจะสังเกตเห็นนะคะว่า มีแมงมุมมาอาศัยอยู่ด้วยนะคะ อันนี้ที่เมื่อสักครู่คุณเจ้าของสวนบอกก็คือว่าเรา ทำมุ้งลวดให้แล้ว ฉะนั้น เราไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงหรือสารเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ
อย่างนี้จะเทพื้นก็ได้เนาะ
ไหนครับ
ถ้าเทพื้นได้ไหมอย่างเงี้ย
ดีเลยครับ
ดีอยู่เนาะ
ดีดีครับแต่ว่างบประมาณเยอะนะครับ
อืมอืม ใช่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 
หนึ่งร้อยตาราง
อืม
อืม
เอ่อร้อยตารางวานี่มันหนึ่งงานนี่มัน <laughs> ไม่ธรรมดานะ
ใช่ใช่
เทพื้นหมดนี่นี่เท่ากับสร้างโรงงานเลยนะ
โอ้ แต่เทพื้นแล้วดีเลยเนาะ
ครับ
ไม่แกะ
อือฮึ
ก็ถ้าด้านในก็ใช้หินหินอย่างเงี้ย ก็ช่วย
อืม
ค่ะ
ได้ครับแต่ถ้าเทพื้นเนี่ยหมดนี่น่าจะหลักแสนนะ
อืม อืม
ครับน่าจะหลักแสน เราถ้าเราใช้หินใช้อิฐช่วยก็ หลักหมื่นครับไม่กี่หมื่นหมื่นกว่าบาทสองหมื่นครับ
อือฮึ
ที่เห็นสวยๆอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ไม่ได้มาจากสารเร่งโตครับไม่ได้ใช้ยาฆ่าแมลง
อืม ค่ะ ค่ะ
อย่างที่ว่าแหละครับกางมุ้งแล้วยังจะมาใช้ยาฆ่าแมลงก็ไม่ต้องกางแล้ว
<chuckles>
<laughs> เข้ามาไม่ได้ก็ไม่รู้จะใช้ทำไม
ค่ะ
ครับนี่มันก็คือ ถ้าเราเห็นมุ้งเนี่ย บางทีมันการันตีได้ในเรื่อง